ครับ สวัสดียามเช้านะครับ นี่คือวันที่สามที่เรามาเที่ยว สปป.ลาวนะครับ ที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับ ที่พักของเรานะครับ ที่เรามานอนอยู่ริมห้วยนะครับ เป็นรีสอร์ทเดอะลืบนะครับ เดอะลืบ เป็นคนที่รู้จักกันนะครับ เป็นคนที่รู้จักกัน เขาก็นะครับ นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ก็มาทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มสร้างนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ อยู่ที่รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทตอนนี้กำลังเริ่มสร้างอยู่นะครับ เดอะลืบนะครับ ถ้าหากทำเสร็จแล้วจะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ ก็นี่คือพวกเราได้มาพักที่นี่นะครับ นี่ก็ชลาไรเดอร์นะครับ นี่คือที่พักของผมนะครับ นี่ก็สุริยานะครับ กำลังทำความสะอาดรถอยู่นะครับ ตอนนี้สุริยานะครับ นี่สายออฟโรด สาย เขาเรียกว่าสายหล่อนะครับ สายหล่อ
ล้างรถหรือยัง
ยัง ยัง ยังครับ ยัง ยัง นี่
ไม่สะดวกเลย
เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ของแท้เลยนะครับ เนี่ย พี่ชายยังมาไม่ได้ น้องชายลุยแหลกเลยนะครับ อันนี้ก็คือสภาพนะครับ รถเสี่ยหน่อยนะครับ มานอนกันที่รีสอร์ทนะครับ เอาหัวชนกันกับหัวรถผมเลยนะครับผม ก็มาทางนี้นะครับ ตอนเช้านะครับกำลังทำกาแฟนะครับ กำลังกินกาแฟกันนะครับ นี่คือที่นอนนะครับ ปอกำลังเพิ่งตื่นออกมานะครับ ตื่นนานหรือยังหรือเพิ่งตื่น
ตื่นนานแล้ว
ตื่นนานแล้วนะครับ นอนสบายเลยนะครับ ฝนตก นี่นะครับ ที่นอนไอรอนแมนอย่างดีนะครับ นี่ตื่นเช้ามาก็หาอะไรใส่ท้องนะครับ นี่เจ้าของรีสอร์ทครับ เจ้าของรีสอร์ท เจ๊แดง ชูนิ้วหน่อย นี่แหละตัวเล็กๆ เนี่ยครับ เนี่ย มีที่ 70 ไร่นะครับ ที่นี่เนี่ยสวยงามมากเลย
นี่แหละเขาจะออก เขาจะออกนะที่บอกเมื่อคืนน่ะ
ครับผม นี่ครับ ตอนเช้าบรรยากาศนะครับ กินกาแฟสดๆ นะครับ กินกาแฟครับ อีกมุมนะครับ นี่ก็หลังจากเหน็ดเหนื่อยช่วยบัดดี้มานะครับ รถเสี่ยเป้าแล้ว
ของดี ของดี
ของดีครับ
ช่อง
กาแฟนะครับ กาแฟ กาแฟเขาช่องนะครับ
มีน้ำด้วยข้างหลัง
ครับ นี่ โอ้ เป็นยังไง นอนหลับฝันดีเมื่อคืน
ครับ
เออ บ่
อยู่เทิงบ้าน
บ่ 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 เสี่ยการก็นอนอยู่ข้างบน
เขาจะไปซื้อเนื้อให้ เอาเนื้ออะไรครับ
อ๋อ ก็เนื้อวัวนี่แหละ นี่คือเสี่ยหน่อยนะครับ เสี่ยหน่อยนะครับ เป็นยังไงครับ เมื่อคืนนอนสบายครับ นอนสบายไหมครับ
สบายมาก
นอนที่นอน 35,000 ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอรอนแมนอย่างดี กินกาแฟ ดูถ้วยกาแฟนะครับ ดูถ้วยกาแฟ เนี่ยสุดยอดนะครับ สุดยอด นี่คือเสี่ยการสายเขียวนะครับ มาที่นี่นี่มันเป็น โอ้ สุดๆ เลยนะครับ
เดี๋ยวนู่น ต้นข้างห้องน้ำ
น่าเห็นไหม สดๆ ก็มีนะครับ สดๆ ก็มี
ไปเลยครับ ป๋าแอฟกำลังซ่อมรถอยู่
ครับ ป๋าแอฟซ่อมรถเหรอ นอนที่นี่เหรอป๋าแอฟอ่ะ
ดูนี่
อ้า วเอาอีกแล้ว พวกปัญหา เดี๋ยวผมจะไปดูทางโน้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ เสี่ยการ
ครับผม
ครับผม ครับผม